ผมยาวแล้วครับ เดี๋ยวรอ daddy มา โอเค โอ้เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอพ่อมาป้อน เดี๋ยวรอพ่อมาป้อน ครับ ช่องใหม่แม่แม่เจลิช็อปแม่นครับแม่น ไหนลูกไหน ว้าวโอ้โอ้มันสิพัง มันสิพัง ฮัลโหลฮัลโหลหา auntie หน่อยฮัลโหล โอ้ยโอ้ยโนโทรศัพท์กันยังฮัลโหล auntie ครับ auntie ครับ โหล auntie ไหน auntie หน่อยเดี๋ยว ตุ้มหู อันนี้ตุ้มหูแม่อย่าดึงเด้ หูขาดเด้ หูขาด อุ้ยขอบคุณนะคะ นั่นนั่นเห็นบอนั้น แย่ออกมาแล้ว ขอบคุณนะคะ ไปตามกันเยอะๆขอบคุณนะคะ ที่ประชาสัมพันธ์ให้ โอ้เจเด่นเลยเนาะ เฮ็ดหูแม่ ปิ้นนะปิ้นนังอันนี้โอ้ยฮ้อนได้นี่ อยากกินกาแฟแม่ แต่แต่ลองจับดูก่อนว่ามันร้อนไหมเอาจังใดจังใดจังใด daddy ครับเร็วๆลูกหิวแล้ว ครับ
Who will drop Jeff?
And have everyone outside.
No one outside, right? What do you mean everyone?
I don't know, maybe they don't know that Jessica need to go half day because I not let anyone know. So can call.
And should put him in a chair because he not like he will play around.
ไปไปนั่งกินข้าว นั่งกินข้าวกับ ผมยาวแล้วนี่พี่ๆครับ ผมยาวแล้วไปลูกไปโอเค
Hein? Miam.
ยำยำเก่งมากลูก
Assis?
ง่วงแล้วเขียบ
Assis-toi.
เอ้ยสิมันง่วงอีหยังเขาเพิ่งลงมาเดี๋ยวนี้เองเขาคันหูเพราะผมผมเขา ยาว
Tiens, tu vois ça d'abord?
ผมยาวบัดนี้ผมก็เลยแงหู
I want to wear that thing around his neck.
รอแป๊บหนึ่งครับลูก Daddy go get the stuff and come back to you. You count one to ten. One, two,
Regarde, Irène.
three, four, five. Yeah, just only five. See, just only five. โอเค เห็นบ่ลูกเห็นไหมเห็นไหม เป็นอหย่างเออ นั้น มามัมแล้วจะมามัมแล้ว นั่นแหละ ไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้ have to have to wear it. Yes. ยำยำแล้วลูกยำยำแล้ว กินข้าวกับพ่อ โอ้โอ้โอ้ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่พ่อ
No.
ฮ้อนบ่
No.
ให้กินเองงั้น อุ้ย อืม
Yeah.
กินข้าวแล้วค่ะเบิ้งนี่เบิ้งเอามือเจ้าค่ะ เจเดนกินข้าวครับ เจเดนกินข้าวครับอย่าไปใกล้ๆลูกให้ลูกกินเอง เออนั่น อืมแซ่บครับแซ่บ แซ่บครับพี่พี่ๆตัดไม่ให้ลูกเออตัดไม่ให้ลูกจังสันนะ โอ้ นั่นแหละ หล่อจังเลยลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับงำยำมีแซ่บหลายนี่แซ่บหลายแซ่บหลายเอ้ยเนาะเบิ่งเพิ่นเฮ็ดมือเจ้าเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเบิ่งเพิ่นเฮ็ดโอ้ยเนาะลูก อืมอืมเอาละพ่อให้เพิ่นกิน
Miam miam.
ยำยำแซ่บแซ่บ เอ้าบอกว่านางบีโปรโมทแบรนด์นางบีโปรโมทแบรนด์อะไรวะ อ๋อจะเป็นเพราะว่าโต๊ะกินข้าวน้องหรือเปล่า ทุกคนอาจจะโดนเพราะบอกว่านางบีโปรโมทแบรนด์ อาจจะเป็นเพราะไอตัวผ้ากันเปื้อนของเจเดนใส่ หรือว่าอาจจะเป็นอ่าโต๊ะกินข้าว เดี๋ยวนางบีลงใหม่นะคะพระเจ้าค่ะเดี๋ยวลงแล้วขึ้นใหม่นะคะ
It's crazy.